คอมเบ
เมนบอร์ด
เป็นบอร์ด
อันนี้อะไร
อันนี้
พัดลม
พัดลม
เก่งอันนี้อะไร
อันนี้
แรม
แรม
วางดีวางดีวางดี เอาใหม่ดิ เอาใหม่ใหม่นั่งขัดสมาธินั่งขัดสมาธิเอาใหม่ใหม่นี่พ่อจะวางไว้พ่อจะวางไว้เดี๋ยวก็จะชี้ทีละอย่างนะลูกอ่ะ อันนี้ชี้ทีละอย่างนะ เอา อันนี้อะไร
คอมบอร์ด
ไม่ต้องจิ้มเอานี่ปิดฝาไว้ อันนี้อะไรเดี๋ยวพ่อจะบอกเดี๋ยวพ่อจะบอกเก่งเดี๋ยวพ่อจะให้รางวัลอ่ะถือไว้ ชี้เอานี่ชี้อะไร CPU
ที่ดู
เมนบอร์ด
เป็นบอร์ด
พัดลม
พัดลม
แรม
แรม
CPU
ที่ดู
เมนบอร์ด
บอร์ด
ไหนชี้เอาชี้เมนบอร์ด
เป็นบอร์ด
อันไหนพัดลม ไหนพัดลมชี้ไหนแรม
พัดลม
แรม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 อยู่ไหนชี้ชี้แรมอยู่ไหนเก่งจังเลย
แล้ว นี่
CPU อยู่ไหน
แรมแรม
CPU อยู่ไหน เก่งจังเลยไหนบอร์ดบอร์ดอยู่ไหนชี้พ่อดูเก่งจังเลยพัดลมอยู่ไหน พัดลมอยู่ไหน CPU CPU ไหนลูกเก่งจังเลยไหนแรม แรมอยู่ไหนแรมแรมเก่งจังเลยไหนบอร์ด ไหนเมนบอร์ดอยู่ไหน เมนบอร์ด เก่งจังเลยพัดลมเลย เก่งจังเลยไหนแรมแรมอยู่ไหนแรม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  แรมเก่งจังเลย CPU ไหนลูก CPU ไหน บอร์ด ไหนพัดลม ไหน CPU ไหนแรม ต่อไปเมาส์ นี่อะไรเมาส์
เอา
อันไหนแรม
แรม
แรมอยู่ไหนแรมชี้แรมแรม CPU CPU ไหนลูก CPU ไหน ไหน CPU ชี้ชี้ไม่ต้องออกไม่ออกมันเลอะมือไหน CPU ไหนชี้พ่อดูดิเก่งจริงเปล่าไหน CPU ไหนไหนบอร์ด บอร์ดบอร์ดบอร์ดคอมบอร์ดคอมมาไหนพัดลม พัดลมเมาส์ เมาส์อยู่ไหน
มาอยู่
เมาส์เมาส์เมาส์นี่เมาส์เมาส์เมาส์นี่เมาส์เร็วอย่าไปอย่าไปอย่านี่พัดลมนี่
ฮัลโหล
เมาส์อยู่นี่เมาส์นี่แรมมาก่อนไหนเก่งหรือเปล่าเอามีหนึ่งอย่างสองอย่างสามอย่างสี่อย่างห้าอย่างเอ้าชี้ ชี้เร็วเมาส์อยู่ไหน เมาส์อยู่ไหนชี้
นี่
เมาส์อยู่ไหนชี้อันไหน CPU CPU ไหนนี่ CPU นี่ แรม
ลำ
CPU ไหน
ดูนี่
บอร์ดอยู่ไหน
ดูนี่
พัดลม
ดูนี่
เมาส์ เมาส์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 เนี่ยเมาส์
ดูนี่ ดูนี่
ไหนแรมแรมแรม
ดูนี่
เก่งจังเลย CPU ไหนลูก CPU ไหน